ค่ะ นี่นะคะลาเต้ก็นี่ อาหารที่คุณหนึ่งเมตตาบริจาคมาให้เนาะขอบคุณมากๆนะคะ นี่คือลาเต้นะคะ ลาเต้จ๋าขอบคุณพี่เขานะลูกเนี่ยพี่ก็ซื้ออาหารมาให้หนูเนาะ ขอบคุณนะคะเนี่ยลาเต้คนสวยแต่ขี้กลัวนะคะ น้องมีอดีตที่ไม่น่าจะจดจำนะก็เลย จะหวาดระแวงกับคนนะคะ ตอนพี่ไปช่วยมาก็คือต้องใช้กรงดักมานะคะ เขาก็เลยกลัวเนาะก็ต้อง ให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจเขาแต่ตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่เป็นปีแล้วก็ยังกลัวๆกล้าๆอยู่เนาะก็บางทีก็แป๊กใส่พี่ตบพี่ก็ยังมี นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอาหารขอให้คุณหนึ่งและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญนะคะ